ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เจลว่านหางจระเข้นะคะ อะโลเวล่า กระปุกใหญ่นะคะ กระปุกใหญ่ นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ มีช้อนตักให้ด้วยนะคะ นี่ ช้อนตัก มีฝาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ไม่ให้เปื้อน นี่ค่ะ เป็นเจลใสนะคะ เจลใส นี่ ถ้าสั่งซื้อใหม่จะได้เต็มกระปุกเลยนะคะ เจลใส อันนี้ใช้แล้วนะคะ ให้คุณตาคุณยายใช้นะ ให้พ่อกับแม่ใช้ ใช้กันทั้งบ้านเลยค่ะ เจลใส หอมด้วยค่ะ หอมหอมเหมือนกัน ไม่เหนียวเนื้อหนานะคะ เดี๋ยวจะทดลองทาให้ดูนะคะ นี่ป้ายไปที่หลังมือนะคะ ก็ถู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  นี่ค่ะ ไม่เหนียวเนื้อหนานะคะ ซึมเร็ว นี่ เห็นไหมคะ <laughs> ซึมเร็วนะคะ สนใจสั่งซื้อได้นะคะ เจลว่านหางจระเข้ค่ะ อะโลเวล่า เนื้อเจลใสนะคะ ถ้าซื้อกระปุกใหม่นะคะ ถ้าซื้อกระปุกใหม่จะได้เต็มกระปุก อันนี้ของพ่อกับแม่ก็ใช้ด้วย ใช้กันทั้งบ้านเลยค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ พ่อเตรียมสวดมนต์แล้ว พ่อหันหลังไปแล้ว <laughs> นี่ ปิดฝา มีที่รองช้อน <laughs> นี่นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ นี่กระปุกใหญ่แฮะ พ่อเตรียมตัวสวดมนต์แล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
มันก็ปล่อยนั่นน่ะ
ฮะ
หมาปล่อยแล้วนั่นน่ะ
เอาไปให้พี่หนุ่ยแล้ว พี่หนุ่ยรับไปแล้ว พี่หนุ่ยพาเข้าห้องไปแล้ว เมื่อกี้มันจะวิ่งตามออฟไปด้วยแหละ ออฟ มันมอง ออฟขับรถนึกว่าออฟเป็นแม่มันมั้ง แต่พี่หนุ่ยเขายืนตรงประตูพอดีเขาก็อุ้มไป ขอบคุณ 5,500 ไลค์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณดอกกุหลาบ2ดอกนะคะ จากคุณลุงศักดิ์ออนไลน์นะคะ แล้วก็ของขวัญ แล้วก็หัวใจสีส้มนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้องออฟสวนปันรักนะคะ ที่ให้กุหลาบมา ให้ของขวัญแล้วก็หัวใจสีส้มมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วม